ครับเรายังคงอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์นะครับมาดูนักแสดงอีกหนึ่งคนของเขานะครับซึ่งก็มีชื่อว่าอูชินหานะครับในครั้งนี้เนี่ยก็ได้มีการไปเล่นหนังฮอลลีวูดอีกหนึ่งเรื่องครับ
Hi, Chin. How are you doing? Um, so
อูชินหานะครับคนนี้เลยนะครับก็นักแสดงชื่อดังชาวสิงคโปร์ครับก็ได้รับเลือกให้เป็นส่วนหนึ่งนะครับของทีมนักแสดงหนังฟอร์มยักษ์เรื่อง Independence Day ทู โดยทางผู้กำกับชื่อดังแห่งฮอลลีวูดนะครับโรแลนด์ เอเมริกนะครับก็ได้เป็นคนประกาศข่าวนี้ด้วยตัวเองด้วยการโพสต์ภาพคู่กับอูชินหานใน Twitter พร้อมคำบรรยายนะครับว่าเขาเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นมากที่ได้ต้อนรับชินหานมาเป็นส่วนหนึ่งของทีมครับซึ่งครั้งนี้เนี่ยก็เป็นการทำงานร่วมกันครั้งที่สองแล้วของทั้งคู่หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยพวกเขาเนี่ยเคยร่วมกันนะครับในหนังเรื่อง สองพันสิบสอง วันสิ้นโลกในปี สองพันเก้า ครับ อูชินหานะครับปัจจุบันนี้อายุ สี่สิบห้า ปีเขาก็เป็นนักแสดงที่ก็มีชื่อเสียงมากในสิงคโปร์และก็เป็นที่รู้จักนะครับจากละครเรื่อง Masters of the Sea ที่ฉายนะครับเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ซึ่งก็เป็นละครโทรทัศน์ภาษาอังกฤษเรื่องแรกที่สร้างขึ้นในสิงคโปร์ครับ จากจากนั้นนะครับอูชินหานก็ได้มีโอกาสโกอินเตอร์ไปแสดงหนังต่างประเทศเนี่ยครั้งแรกกับเรื่อง Three Needles แล้วก็ได้เข้าสู่วงการฮอลลีวูดอย่างเต็มตัวนะครับในหนังเรื่อง The Dark Knight หนังแบทแมนสุดฮิตเมื่อปี สองพันสิบเอ็ดครับ
I'm ethnically Chinese, and uh,
จากนั้นเนี่ยเขาก็ได้ มาสวมบทบาทนะ
I want to explain the name to you as well.
ครับในฮอลลีวูด อย่างต่อเนื่อง
And so it's actually Chin Han.
เช่น Restless นะครับ
Uh, the
แล้วก็มี Contagion นะครับรวม
it, as, as
ถึงกัปตันอเมริกา
the whole name is Chin Han, and there's a, there's a meaning to it because my brother's name is Wei Han,
The Winter Soldier ใน ปี สองพันสิบสี่ ด้วยแหละครับ ส่วนในเรื่อง Independent เอ่อ Independence Day ทูนะครับ
and Chin and Wei are the longitudes and latitudes of the world, basically.
ขออภัยครับ เขาก็จะได้แสดงประกบกับนักแสดงชื่อดังมากมาย
Uh, so
ไม่ว่าจะเป็นเลียมเฮมสเวิร์ธนะครับเจฟโกลบรัมนะครับรวมถึงก็จะมีบิลพูแมนแล้วก็ไมก้ามอนโรด้วยครับซึ่งเรื่องราวในภาคนี้ก็จะต่อจาก Independence Day วันนะครับก็เป็นเรื่องราวของสถานการณ์หลังที่โลกเนี่ยถูกเอเลี่ยนบุกซึ่งคราวนี้พวกมันเนี่ยจะกลับมาโจมตีโลกอีกครั้งหนึ่งซึ่งหนังก็มีกำหนดเข้าฉายนะครับในเดือนมิถุนายนปี สองพันสิบหก ครับ
It is confirmed. The unexplained phenomenon.
นะครับ
ก็เป็นความภาคภูมิใจของคนเอเชีย
ใช่แล้วนะครับ
นะคะตอน